ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ทำคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งสำหรับตัวร้านค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ พอเวลาเราไป สมัครได้แล้วเราก็จะได้2ใบนี่มาครับคือว่าอันนี้คือว่าไว้ติดตรงหน้าร้านนะครับอันนี้ก็ไว้เป็นคู่มือนะครับในการดูครับ สำหรับ เป็นร้านค้านะครับร้านค้าแล้วก็จะมีไอ้นี่ครับเป๋าตังครับสำหรับเป็นลูกค้าเราจะใช้ เหมือนกับใช้ซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับลูกค้ามาเขาก็จะใช้เป็นแอปเป๋าตังนะครับเป็นพ่อค้าก็จะใช้เป็นถุงเงินนะครับ วิธีการ สมัครง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยคุณไปที่ธนาคารกรุงไทยใกล้บ้านนะครับกรุงไทยใกล้บ้านคุณไปขอแบบฟอร์มมาก่อนครับแบบฟอร์มเป็นกระดาษสีขาวๆครับอันนี้สำหรับต่างจังหวัดนะครับที่ผมรู้นะที่ผมผ่านประสบการณ์มานะครับเราไปขอแบบฟอร์มมาเสร็จแล้วแบบฟอร์มเขาจะมีช่องว่าให้ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเซ็นรับรองว่าเราเป็น พ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วเราก็เอาไปให้เขาเซ็นเสร็จปุ๊บแต่เราต้องกรอกข้อมูลก่อนนะครับว่าเราอยู่ที่ไหนอะไรเนี่ยเปิดร้านค้าชื่ออะไรนะครับเซ็นไปให้หมดตามในนั้นเขาบอกมาครับแล้วก็เอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านหรือกำนันเซ็นนะครับ พอเสร็จแล้วคุณก็กลับไปอีกรอบหนึ่งไปที่ธนาคารกรุงไทยครับพอเวลาเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเขาก็จะให้ เขาจะตรวจสอบเอกสารนะครับที่เราไป ให้ทางผู้ใหญ่บ้านเซ็นนะครับว่า เขาจะเข้าไปตรวจเช็คดูว่าผู้ใหญ่บ้านของเรา จริงหรือเปล่าเขาจะถามเราว่าเราอยู่ ตำบลอะไรครับเขาจะคีย์ปุ๊บเขาจะเด้งไปที่จอคอมของทางเจ้าหน้าที่นะครับเพราะ และแสดงว่าถูกต้องแล้วปุ๊บ เราก็จะทำการอย่างผมไม่มีบัญชีนะครับผมก็จะทำการเปิดบัญชีแต่ไม่เอาบัตรนะครับก็คือว่าจะใช้แอปอย่างเดียวนะครับก็เสียค่าเปิดบัญชี500 บาทครับ500 บาทไม่เป็นไรครับก็สามารถถอนคืนได้นะครับพอทำการเปิดบัญชีธนาคารเสร็จปุ๊บ เขาก็ จะให้เราไปถ่ายรูปนะครับให้เราไปถ่ายรูปพอเราไปถ่ายรูปเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ มานั่งเซ็นเอกสารอีกสักหน่อยครับปุ๊บพอเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปเปิดแอป ถุงเงินนะครับ ให้เราโหลดแอปเข้ามานะครับพอโหลดแอปเข้ามาเสร็จ ทางธนาคารเขาบอกว่าเดี๋ยว เขาจะทำข้อมูลให้ที่นี่เพราะว่าพอดีมี ลูกค้าที่เป็นแบบผมเขาก็มาต่อคิวอีกครับก็เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งไปว่า พี่เปิดแอปถุงเงินเสร็จเบอร์โทรเข้าไว้ พอประมาณสัก 3-4 โมงเขาจะโทรมานะครับเขาจะโทรเข้ามาหาเรา เขาจะโทรเข้ามา แต่ที่เขาโทรมาหาผมประมาณ6โมงครับ6โมงแล้ว เขาก็จะถามที่ผมว่า ขอสายคุณ ผมขอสายคุณนัทนะครับ ลูกค้าเอารหัส OTP ที่ทางธนาคารกรุงไทยส่งเข้าไปในเครื่อง ให้ใส่ เข้าไปในแอปถุงเงิน แล้วก็ทำการเปิดนะครับทำการเปิดเข้าไป พอเปิดเข้าไป เสร็จแล้วทางธนาคารเขาก็จะให้ เราถือสายสักครู่นะครับถือสายสักครู่ทางธนาคารเขาจะทำการคีย์ข้อมูลเพื่อเปิดแอปถุงเงินให้ เชื่อมต่อกับพ่วงกับบัญชีธนาคารของเราที่เปิดไปนะครับ พอพ่วงกันเสร็จปุ๊บ ก็ให้เรา ทำการ กดตั้งค่าและให้เรากดยอมรับ ให้เรากดยอมรับติ๊กเข้าไปเพื่อที่ทำการยืนยัน ว่า เราเข้าร่วมโครงการกับเขาพอเรากดยอมรับปุ๊บ แอปมันก็จะสามารถใช้งานได้ แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาเป็น เมนูคนละครึ่งนะครับเป็นเมนูคนละครึ่ง คนละครึ่งครับกับ เป็นไอ้นี่ เป็น QR code เป็น ไว้สำหรับสแกนสำหรับคนที่เปิดพร้อมเพย์นะครับ แต่ผมไม่เป็นไรครับเราใช้เมนูคนละครึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน กดแอปถุงเงินนะครับ เขาจะให้เรา เปิดแอปนี้แล้วก็ใส่หมายเลขเบอร์โทรทิ้งไว้เสร็จแล้ว รอทางธนาคารโทรมาประมาณ 3-4 โมงเย็น แล้วเขาจะโทรมาให้รหัส OTP นะครับ รหัส OTP ให้เราใส่ในแอปถุงเงินนะครับแอปถุงเงินเพื่อที่จะให้แอปสามารถใช้งานได้นะครับใช้งานได้ พอ สักพัก ทางธนาคารเขาจะให้เรา ถือสายรอสักครู่เขาจะไปทำการคีย์ระบบให้สามารถ แอปถุงเงินของเราสามารถใช้งานได้ครับประมาณสักไม่นานครับแป๊บเดียวครับบอกว่าของคุณเริ่มใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวเขาจะสอนวิธีการใช้งานนะครับผมคือว่า มันสามารถใช้งานได้แล้วนะครับนี่ ถ้าเกิดใช้งานได้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้น คนละครึ่ง เป็นสีฟ้าๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสร้าง QR code ของพร้อมเพย์ครับเพื่อรับเงินผ่านพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคาร แต่อันนี้ สำหรับคนที่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับก็กดเข้าไปที่คนละครึ่งได้เลยนะครับอันนี้ที่พูดถึงการใช้งานได้นะครับกดเข้าไปที่คนละครึ่งปุ๊บ นี่ สมมติว่า เราจะซื้อของอย่างหนึ่งสมมุติลูกค้าจะมาซื้อของที่ร้านเรามูลค่า300นะครับ เราก็ใส่300เข้าไปปึ๊บแล้วเรากดสร้าง QR code นะครับอันนี้ผมลองกดสร้างดูปึ๊บแล้วทางระบบเขาจะสร้าง QR code สวยๆขึ้นมานะครับ ก็จะให้ ทางลูกค้าเปิดแอป เป๋าตังขึ้นมา เพื่อทำการสแกนปึ๊บเพราะว่าในแอปเป๋าตังเขาต้องเติมเงินแล้วแต่ว่าเขาจะเติมเท่าไหร่ก็ได้หรือเขามีอยู่150แต่เขาซื้อของไม่เกิน300เนี่ย เขาก็จะมาสแกนปึ๊บ พอเสร็จแล้วมันก็จะแจ้งยอดปึ๊บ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 ว่า รัฐช่วย150ลูกค้า150มันจะโชว์ที่โทรศัพท์เขาแล้วเขาจะส่งข้อความเข้ามาหาเรานะครับว่าชื่อสมมุติชื่อนายเสกสรรอะไรก็ว่าไปครับจำนวนเงินเท่านั้นเท่านี้นะครับเขาจะบอกอยู่ ครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแบ็กกลับไปนะครับ ใช้ไม่ยากครับนี่ผมก็กลับมาที่หน้าจอเดิมแล้วนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับที่ผมเปิดให้ดูนะครับโอเคนะครับ ครับ ที่ดูจบไปก็คือว่าเป็นวิธีการเข้าไปในแอปถุงเงินนะครับแอปถุงเงินนะครับก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมที่เข้าไปดูแล้วก็ สามารถเข้าไปสมัครเป็น ร้านค้าได้เลยนะครับคนละครึ่งนะครับ มันไม่ยากนะครับก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยนะครับไม่ยากเลยครับ ก็ก่อนอื่นก่อนใดก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ด้วยนะครับกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่ง ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับเผื่อมีคลิปดีๆ อีกแล้วก็จะมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับสวัสดีครับ